สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัว PLC Center ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัว บอร์ดนะครับ ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นบอร์ด IoT ของเรานะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันแรกนะครับ ตัวบอร์ดตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ มันสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ smart phone ของเราได้นะครับ ถ้าเราดูจากหน้าจอปัจจุบันตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมใช้แอป Blynk นะครับในการเชื่อมต่อนะครับ สามารถที่จะรับส่งข้อมูลนะครับ control นะครับ ผ่านตัว smart phone ได้เลยนะครับ ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ อันดับที่ 2 ก็คือมันมี Input นะครับ มี Input แล้วก็ Output นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มี connector ให้ต่อนะครับ Input มีให้ 3 Channel นะครับ ส่วน Output มีให้ 2 Channel นะครับ ตัวนี้ นะครับ ลำดับถัดมานะครับก็คือตัว เซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ตัวนี้นะครับที่เห็นกันอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Modbus Sensor นะครับ คือมันสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่าน Modbus ได้นะครับ ตัวบอร์ด IoT ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะดึงค่านะครับ หรือว่าสั่งค่าผ่าน Modbus ได้นะครับ ซึ่งนอกจากมันจะเชื่อมต่อผ่านเซนเซอร์ได้แล้วนะครับ มันยังเชื่อมต่อกับ PLC ได้ด้วยนะครับ ขอแค่ PLC ตัวนั้นรองรับ Modbus RTU นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับบอร์ดของเราได้นะครับ เราสามารถที่จะดึงค่าจาก PLC ขึ้นมาโชว์ ที่ smart phone แบบนี้ได้เลยนะครับ หรือจะดึงค่าจาก PLC ขึ้นไปเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ที่เรามีอยู่ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องมีการแก้ไขโค้ดที่อยู่ภายในตัวของ ESP32 ตัวนี้นะครับ ตัวบอร์ดของเรานั่นเองนะครับอ่ะนี้เดี๋ยวผมจะ พามาดูนะครับว่าในตัวบอร์ดของเรานะครับ Data ที่เรารับส่งกันอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญบอร์ดของเราตัวนี้สามารถที่จะรับส่งผ่านไลน์ได้ด้วยนะสามารถแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้นะครับ ครับ เดี๋ยวให้ เดี๋ยว present ให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ
โอเคครับ มาดูในส่วนของการใช้งานของตัว บอร์ด IoT นะครับผม ในส่วนนี้ที่ผมได้ทำการออกแบบนะครับ ก็คือตัวเนี้ยก็คือเป็นบอร์ดที่เอาไว้ ตอนนี้ก็คือเอามาวัดอุณหภูมิกับความชื้นครับ โดยผ่านตัว Modbus Sensor ครับผม ลิงก์เป็น485 ครับ RS 485 เข้าที่พอร์ต Modbus ครับ ทีนี้อ่ะ ตัวเนี้ยก็คือแอป Blynk ครับ แอป Blynk ตัวนี้ก็คือตอนนี้ก็คือมีค่าที่มา แสดงผลอยู่ก็คือมีความชื้นครับกับตัว temp ครับ ความชื้นกับตัว temp ครับ ใช่ครับ ในส่วนข้างล่างถัดมาก็คือตัวนี้ จะเป็น real time ครับ เป็นกราฟว่าตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณกี่องศาเอ้ยความชื้นอยู่ที่ประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณกี่องศาครับ ในส่วนต่อมาก็คือในส่วนของ setting ครับ setting ตรงนี้ setting ตัวนี้ก็คือจะเป็นการ setting ว่า mean ของความชื้นที่เราจะต้องการเซตกับ max ของความชื้นที่เราต้องการเซตนะครับ เมื่อมันเกินหรือว่ามันต่ำกว่าจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับผม ในทางเดียวกันก็คือ temp ครับ เมื่อไหร่ที่อุณหภูมิต่ำกว่าที่กำหนด หรือว่าสูงกว่าที่กำหนด จะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์เช่นกันครับ ในส่วนถัดมาก็คือตัวนี้จะเป็น scan alarm time ครับ ตัวนี้หน้าที่ก็คือจะทำการ ส่งเมื่อไหร่ที่มีการ alarm ขึ้นมาครับ จะทำการส่งทุกๆกี่วินาทีครับผม อันนี้ที่เราตั้งไว้ก็คือจะส่งทุกๆ 60 วินาทีครับผม ในส่วนต่อมาก็คือจะในส่วนของ Line Manager ก็คือตัวเนี้ย จะเป็นการติ๊กว่าจะใช้หรือไม่ใช้การแจ้งเตือนผ่าน Line ครับผม
ครับบางทีรำคาญเนาะ
บางทีรำคาญครับ
อ่า
ในส่วนต่อมาเป็น Input ครับ Input เนี่ยก็คือเดี๋ยวผม ก็คือตอนนี้ Input ที่มีในบอร์ดตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 ขาครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ อันนี้คือขาที่ 1 ครับ เห็นไหมครับ status ก็จะเปลี่ยนเป็น High ครับ ขาที่ 1
ดูตรงนี้นะครับ
ขาที่ 2 ครับ
เห็นไหมครับ
ขาที่ 3 ครับ
ครับ
อันนี้คือ Input เผื่อต้องการต่อไปมอนิเตอร์ ดูว่ามี Input อะไรเข้ามาบ้างครับผม
ครับ
ในส่วนต่อมาคือในส่วนของ Output ครับ Output เนี่ยจะมี Output 2 Relay ครับที่ในตัวบอร์ดนี้นะครับ
ครับ
จะมี Output 2 Relay ครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะมี on ได้ครับ ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียง Relay ครับ ครับ on off on ครับ อันเนี้ยก็สามารถต่อ Output Relay ไปใช้งานอย่างอื่นได้ครับผม
ครับ
ในส่วนต่อมาก็คืออันเนี้ยก็คือเป็นเหมือนจำได้ไหมครับว่าในส่วนที่ตอนเรา setting อะครับ setting ตรง mean กับ max เนี่ยครับ สมมุติว่า mean ตรงเนี้ยต่ำกว่ากำหนดแล้วอ่ะให้แจ้งเตือน ให้อันเนี้ยคือตั้งค่าว่าให้แจ้งเตือนว่าความชื้นต่ำครับ ส่งไปที่ไลน์ครับ ในทางเดียวกันถ้า อุณหภูมิความชื้นสูงกว่า 70% แล้ว ให้แจ้งเตือนความชื้นสูง ไปในไลน์ครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการทำงานของตัว แจ้งเตือนผ่านไลน์เป็นยังไงนะครับคือตอนนี้ผมจะทำการเพิ่มความชื้นให้กับตัวเซ็นเซอร์นะครับ สังเกตดูที่กราฟตรงนี้นะครับ กราฟตรงนี้นะครับ
เกินเส้นสีแดงไหมนะครับ
ปึ๊บตอนนี้ผมจับตัวเซ็นเซอร์นะครับเห็นไหมสังเกตดูว่าความชื้นเริ่มเพิ่มขึ้นครับ เมื่อไรถึงตำแหน่งที่เราเซตไว้นะครับ จะมีการแจ้งเตือนบอกว่า alarm ความชื้นสูง 70% 70% ครับเมื่อกี้นี้ครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ผมปล่อยให้ความชื้นต่ำลงมาก่อน ทีนี้ความชื้นสูงใหม่ครับ สูงแล้ว เมื่อกี้นี้คือความชื้นสูง 72.1% นะครับ
ครับ
อันนี้คือการแสดงผ่านไลน์ครับ อันนี้จะส่งเข้าไปในไลน์ของเราครับผม
ครับ ครับ
โอเคครับผม
เพราะว่าค่าที่เราตั้งไว้นะอยู่ที่ 70 เห็นไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิน 70 เมื่อไหร่ก็จะแจ้งเตือนนะครับ เอาค่าปัจจุบันโชว์ขึ้นมาด้วยนะครับ ว่าเท่าไหร่แล้ว นะครับ โอเคเนาะอันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์นะครับสำหรับตัวบอร์ด IoT ตัวนี้นะครับ จริงๆเราไม่ได้ fix นะครับว่าจะต้องเป็นแบบนี้นะครับในส่วนโปรแกรมสามารถที่จะ ยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะแก้ไขโค้ดเองได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เขียนพวกบอร์ดเป็นอยู่แล้วนะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ